เป็นดาราบังหน้า ขุมทรัพย์วิกกี้ สุนิสา ล่ำซำรวย หนึ่งร้อย ล้าน เฉลยสัญชาติจริงตัวเอง หลายคนเข้าใจว่านางเอกสาวคนนี้ต้องเป็นลูกครึ่ง แต่เจ้าตัวยืนยันเลือดไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้า คนชอบมองว่ากี้เป็นลูกครึ่ง พอหน้าตาออกไปในโทนลูกครึ่ง อีกทั้งด้วยชื่อนามสกุลด้วยทำให้คนเข้าใจผิด ซึ่งชื่อวิกกี้มาจากตอนนั้นพ่อแม่เจอกันที่อเมริกาแล้วมีพี่ชายกับกี้ที่อเมริกา ก็อยากให้ลูกมีชื่อเล่นเป็นภาษาอังกฤษ แต่ความจริงแล้วเราเป็นไทยแท้ค่ะ วิกกี้กล่าว ถามว่าวัยเด็กของกี้เป็นอย่างไร วิกกี้บอกว่ากี้เกิดที่รัฐแมรีแลนด์อเมริกา พ่อแม่เรียนต่อที่นู่นเจอกันแล้วแต่งงานกัน กี้มีพี่ชายหนึ่งคน ชื่อไรอันอายุห่างสี่ปี กี้อยู่ที่อเมริกาจนอายุหนึ่งขวบ ก็ย้ายกลับมาเมืองไทย ใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่ กี้ย้ายกลับไปที่แมรีแลนด์อีกครั้งเมื่อไหร่ วิกกี้ได้ตอบว่าตอนประมาณเก้าขวบค่ะ กี้คุณพ่อพี่ชายย้ายกลับไปก่อน คุณพ่อแต่งงานใหม่แล้วก็ย้ายครอบครัวใหม่ไป และแม่ตามไปทีหลังเพราะอยากอยู่ใกล้ลูก แม่ไปอยู่ที่นั่นได้ระยะหนึ่งก็แต่งงานมีครอบครัวใหม่ แต่บ้านพ่อกับแม่อยู่ไม่ไกลกัน ก็ย้ายไปอยู่บ้านพ่อบ้าง บ้านแม่บ้างค่ะ ถามต่ออีกว่าชีวิตที่ต่างประเทศเป็นอย่างไรบ้าง วิกกี้ตอบว่าคุณพ่อเปิดปั๊มน้ำมัน กี้จะช่วยทำงานเป็นแคชเชียร์ ล้างห้องน้ำ ปลูกต้นไม้ ขุดดิน เป็นเด็กปั๊มเลยทำทุกอย่าง พ่อไม่ได้เลี้ยงลูกแบบคุณหนู กี้ทำงานมาตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ขวบ พ่อจะให้เป็นค่าขนม หลังจากนั้นพ่อก็เปิดร้านอาหาร กี้ก็ทำทุกอย่างยกเว้นทำกับข้าวเพราะทำไม่เป็น พ่อแม่สอนให้ทำงานตลอดไม่เคยว่าง แล้วกลับมาเมืองไทยอีกครั้งตอนไหน วิกกี้บอกว่าตอนอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ กี้มาต่อม หก ที่เมืองไทย ที่มาเพราะไปแคสแล้วเจอพี่ปิ๊ก ชาญฉลาดทวีทรัพย์ ซึ่งเขาช่วยแคสนักแสดงที่จะมาเล่นหนังเรื่องฟ้า แล้วเขาชวนให้ไปแคสแล้วเราก็ได้เล่น ตอนนั้นคิดว่าจะลองดูกับงานแสดง แต่พอลองดูก็เลยไม่ได้กลับไปอีกเลย และย้ายมาเรียนที่นี่ค่ะ ดูเหมือนงานแสดงกี้จะไม่ค่อยเยอะเท่าเพื่อนๆนักแสดงบางคน วิกกี้ได้ตอบว่า ค่ะ ช่วงนั้นติดเรียนทำให้รับได้ไม่มาก พอเรียนจบบางครั้งบทที่ติดต่อให้เล่นยังไม่ถูกใจ ซึ่งของแบบนี้มันอยู่ที่จังหวะและดวง กี้ไม่น้อยใจ ไม่คิดมากเรื่องนี้ค่ะ อีกทั้งธุรกิจครีมที่ทำทำก็กำลังไปได้ดีเลย โกยเงินไปเกินหลักร้อยล้านแล้ว วิกกี้ได้ตอบว่า ใช่ค่ะ ก็จริงๆค่ะ เป็นดารามาขายครีมคงง่าย แต่จริงๆไม่ง่ายนะคะ ทำยังไงจะให้เข้าถึงลูกค้า และยังมีอะไรอีกหลายอย่างมาก คือเราสู้กันสุดชีวิต ลุยกันสุดชีวิต หนูลุยจริงๆ กว่าจะได้มาถึงจุดนี้ เราอยู่ในวงการมาเกือบ ยี่สิบ ปี เราต้องการขายของในชื่อของเราให้คนเชื่อใจ ให้คนได้ใช้แล้วชอบจริงๆ